สวัสดีค่ะพี่ผุสดี สวัสดีเพื่อนๆด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามายึดบ้านป้าโอ๊ตเรามาคุยกันที่บ้านป้าโอ๊ตค่ะ เจ้าของบ้านไม่รู้ไปไหนเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะนินทาเจ้าของบ้าน เรามาทักทายคุยกันก่อนสองคน วันนี้อ้อยจะมาคุยกับพี่ผุสดีนะคะ พี่ผุสดีอยู่ที่รัฐ
วอชิงตัน
โอ้เกือบจะบอกว่าโอเรกอนแล้ว อยู่วอชิงตันค่ะ พี่ผุสดีอยู่ฟากนู้น
วอชิงตัน
ส่วนป้าอ้อยเนี่ยอยู่ฟากนี้ของอเมริกา เวลาของเราต่างกัน3 ชั่วโมงค่ะ แต่เราก็จูนกันได้ แล้วเราก็จะมาคุยกันตามภาษาเมียฝรั่ง
สายฝอ
ภาษาฝาสายฝอ ได้รู้จักพี่ผุสดีมาช่วงหนึ่ง แล้วก็ทราบมาว่าก่อนที่พี่ผุสดีจะมาอยู่ที่นี่เนี่ย พี่ผุสดีทำอาชีพอะไรมาก่อน ตอนที่อยู่ไทยอ่ะ
อ๋ออาชีพเรือจ้างค่ะ
เรือจ้างรู้เปล่าว่าเป็นใครเป็นคุณครูนะคะ
ครู
มีคุณครูจำนวนไม่น้อยนะคะ
เป็นครู
ที่มาได้สามีเป็นชาวต่างชาติ อยากรู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรอะคะทำไมคุณครูหลายๆท่านถึงมาได้สามีเป็นชาวต่างชาติ
อืมจะตอบยังไงดีมันก็ขึ้นอยู่กับความคิดของแต่ละคนเนาะพี่ความคิดพี่
มันต้องมีจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะ มันมีคนที่เขาเริ่มมาก่อน
อ่า
แล้วทำให้พอได้เห็นการใช้ชีวิตของเขาแล้วเนี่ย เรารู้ว่าตอนเราสูงวัยแล้วชีวิตเรายังมีความหมายอยู่
ไม่ได้ตั้งใจอะไรมากมายคืออยาก
ลองดู
จะเอาลองดูแบบเออฝึกภาษาอะไรอย่างเงี้ย
พี่ผุดก็คืออยากลองดู โอเค
เออไม่ได้คิดจริงจังจริงจัง
นี่ขนาดไม่ได้คิดจริงจังนะ ก็ได้ตัวเป็นๆมาแล้วค่ะ อยู่มาด้วยกันหลายปีมากแล้วด้วย <laughs> เมื่อมาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ย ชีวิตความเป็นอยู่ที่นี่กับที่ไทยอ่ะมันต่างกันมากมายแค่ไหนอะคะ
มันไม่ต่างกันมากเพราะว่าชีวิตเราจะแบบชอบคล้ายๆกันชอบป่าชอบปลูกผักปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยประเภทเนี้ยชอบเหมือนกัน
นี่คือจุดสำคัญที่เวลาที่พี่อ้อยกับโอ๊ตคุยกันเนี่ยเรามักจะเน้นเรื่องนี้ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะหาสายฝอ คุณต้องหาอะไรที่เขาเหมือนกับเรา เราอย่าพยายามปรับตัวเพื่อไปหาคนที่เขาไม่เหมือนเรา มันจะอยู่ยาก พี่เขาอยู่มานาน แล้วก็อยู่อย่างมีความสุข เพราะว่าไลฟ์สไตล์เขาคล้ายๆกัน ทราบมาว่าพี่ชอบปลูกผัก มันก็ไม่หมายความว่าอยู่ที่นี่แล้วมันจะปลูกได้ตลอดทั้งปีเพราะฉะนั้นในช่วงหนึ่งเนี่ยอาจจะมีช่วงเวลาที่ไม่สามารถจะปลูกผักไว้กินเองได้ มีไหมคะ มีช่วงแบบนั้นไหมคะ
ก็ช่วงเนี่ยต่อจากเนี้ยไปจะประมาณเดือนพฤศจิกาก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วถ้าเกิดว่าเรากลับเมืองไทยไม่ได้เราก็อยู่แต่ในบ้านอยู่แต่ในบ้านนั่งมองหิมะ
พี่ ผุสดีฉลาดค่ะ หน้าหนาวเริ่มตั้งแต่จริงๆแล้วเข้าหน้าหนาวเต็มที่คือเดือนธันวานะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็หนาวแล้วแหละ แต่จะหนาวมากขึ้นในปลายเดือนพฤศจิกา
ค่ะ
พี่ผุสดีมีแผนค่ะ แผนการของเธอก็คือหนาวเมื่อไหร่ฉันกลับบ้านเพราะพี่ผุสดีมีสวนอยู่ที่
เมืองไทย
อุทัยธานีค่ะแทนที่จะมานั่งทำสวนที่นี่ก็จะหนีไปทำสวนที่อุทัยธานีจนกว่าจะหายหนาวแล้วก็จะกลับมาใหม่ดีมากเลยค่ะเป็นความคิดที่ดีมากเพราะฉะนั้นเวลาสาวๆที่มาอยู่ที่นี่เชื่อว่าสาวๆจำนวนไม่น้อยจะมีความสุขอยู่กับการปลูกผักปลูกหญ้าการทำสวนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มันคิดถึงบ้านเราเนอะมาอยู่ที่นี่มันคิดถึงบ้านเราไม่รู้จะทำอะไรก็ทำแล้วมันก็เป็นความสุขและแถมยังเอามาบางคนขายได้บางคนเอามาขายออนไลน์กับเพื่อนๆได้ด้วยพี่ผุษดีได้ขายไหมคะในช่วงที่ปลูกผักได้อะค่ะ
5 ปีมันเนี่ยเพิ่งขายได้20 ดอลเนี่ยขายฟักทอง
<laughs> แต่ก็ได้ขายเห็นไหมคะพอขายแล้วมันก็รู้สึกว่ามันเป็นการช่วยเหลือเพื่อนด้วยนะคะใช่ภูมิใจในตัวเองที่นี่ปลูกผักยากมากแต่เมื่อปลูกได้เราก็ขายได้
ภูมิใจภูมิใจ โอ้พี่ว่าปลูกที่นี่ปลูกง่ายกว่าเมืองไทยนะ
อืม จริงนะ
จริงโอ้โห
อืม
อะไรก็งามอะไรก็งาม แต่พอกลับไปเมืองไทยนะอะไรปลูกอะไรก็ไม่ได้กินไม่งามเลยข้าวโพดก็ไม่ได้กิน
โอ้เหรอ อืม อ้าวจริงสิ จริงสิ
พริกก็ไม่ได้กิน
ความเห็นของอ้อยนะเพราะว่าอ้อยเองอ้อยอยู่ที่นี่เหมือนกันในส่วนของทางบ้านอ้อยแล้วปลูกอะไรไม่ได้แทบจะไม่ได้เลยแล้วก็ไม่งามปลูกได้ถึงพยายามทนุดูแลรักษาบางชนิดไม่ขึ้นเลยค่ะโดยเฉพาะมะเขืออยากกินมากมะเขือเปราะมะเขือพวงมะเขืออะไรเนี่ยแต่บ้านพี่ผุษดีปลูกได้ใช่ไหม
เหรอ พี่ปลูกมะเขือเปราะปีนี้มะเขืออะไรรักบี้ลูกรักบี้อ่ะ
อืมอืมถั่วฝักยาวอืม
โอ้ได้กิน ถั่วฝักยาวแต่พี่ปลูกถั่วพุ่มนะถั่วปลูกง่าย
อืม ได้ แล้วก็ไม่เปลืองที่ไอ้ถั่วพุ่มนี่มันน่าจะเป็นถั่วพื้นเมืองที่นี่ใช่ไหมคะ
นะ ปลูกถั่วไทยถั่วไทย
อ๋อเหรอคะแต่ถั่วที่นี่นะสำหรับบ้านป้าอ้อยแล้วปลูกถั่วพุ่มที่นี่เป็นถั่ว
อ่า
local เนี่ยงามมากเพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้อง
อืม
apply เอาเนาะว่าที่นี่เขาสามารถปลูกอะไรได้แล้วก็เน้นไปปลูกทางนั้นนั่นคือเขตที่บ้านที่อ้อยอยู่ส่วนบ้านที่ผุษดีเนี่ยผักไทยหลายๆชนิดที่พี่เขาปลูกได้
เนี่ย พี่จะส่งเม็ดไปให้
อืม
จะเอาก็ถั่วพุ่มม่วงพุ่มลาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวอ้อยใช้ถั่ว local พี่เพราะว่าปลูกทีไรกินไม่ทันมันสักทีมันออกกันเยอะมากเลยแล้วก็มีน้องๆส่งเม็ดมะเขือมาให้ด้วยเม็ดมะเขือนี่ก็ปลูกทุกปีแต่ไม่เคยได้กินเลยไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรเรื่องของความรักมั่งมาอยู่ด้วยกันสักพักแล้วความรู้สึกของเราถ้าเราจะเปรียบเทียบคือพี่ผุษดีเองก็เคยมีสามีเป็นคนไทยมาก่อนแล้วก็มีอันต้องแยกทางกันไปแล้วก็มามีสามีคนปัจจุบันซึ่งเป็นสายฝออยากทราบถึงการใช้ชีวิตคู่ระหว่างการอยู่ร่วมกันกับสามีคนไทยกับสามีคนต่างชาติอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะคะเป็นเรื่องส่วนตัวความคิดเห็นของส่วนตัวทุกคนอาจจะไม่เหมือนกัน
พี่แจกเพื่อน
ทุกคนอาจจะแย้งว่าเอ๊ะไม่ใช่อ้อยต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่ผุสดีนะคะก็เลยอยากฟังว่ามันต่างกันยังไงมันลำบากต่างกันมันดีมันง่ายต่างกันยังไง
อ๋อ ความรู้สึกของพี่นะคนไทยเราเหมือนว่าเราจะปฏิบัติตัวอาจจะเป็นบางคนก็ได้นะเพราะว่าพี่เจอสามีที่แบบเขาบังคับพี่ทุกอย่าง control ทุกอย่างที่สามีไทยแต่มาเนี่ยเราก็กลัวแบบกลัวเขาจะ
อืม
control เรากลัวจะแบบบังคับเราทุกอย่าง
อืม อืม
เราก็กลัวจะทำไอ้นั่นก็กลัวเขาจะว่าทำไอ้นี่ก็กลัวเขาจะว่าอะไรเงี้ยพอตอนหลังพี่ก็รู้แล้วว่าต่างกันนะ
อืม
เขาก็จะพูดเสมอว่าจะทำอะไรก็ได้เขาไม่ว่าอะไรเขาไม่เคยว่าเราจะทำอะไรสามีไทยไม่ได้นะเราพูดผิด
อืม อืม
ก็ไม่ได้คุยกับใครก็ไม่ได้ต่างกันอ่ะ
อืม ใช่ใช่ต่างกัน
มันอาจจะ เจอเป็นคนคนสามีไทยอะไรไม่ใช่ทุกคนเสมอไป
ค่ะ อืมนั่นแหละอ้อยถึงได้เกริ่นไว้ว่าอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวชีวิตที่ผุสดีที่เจอมานะคะอ้อยเชื่อ 100%ว่าทุกคนก็มีความคิดเห็นอยากจะคุยเรื่องนี้มาคุยกันได้นะคะว่าความเป็นอยู่ที่มันต่างกันระหว่างครอบครัวคนไทยกับใช้ชีวิตกับครอบครัวที่นี่มันเป็นยังไงเรามาคุยกันเราแค่มาแชร์กันเราไม่ได้ตำหนิใครเราไม่ได้ว่าใครแต่ว่าเรามาเล่าให้กันและกันฟังบางคนก็อาจจะเหมือนกันบางคนก็อาจจะต่างกันไปนะคะตอนนี้พี่ผุสดีเองก็ไม่ได้ออกไปทำงานไม่ต้องไปทำงานอาชีพครูอีกต่อไปละเป็นแม่บ้านเต็มตัวแต่การเป็นแม่บ้านของพี่ผุสดีไม่ใช่แค่คอยปรนนิบัติสามีดูแลบ้านเท่านั้นนะพี่ผุสดีก็ยังทำอาหารขายอีกด้วยเวลาคนเขามาจ้างเพราะว่าฝีมือดีนั่นเองถ้าไม่ดีไม่มีใครมาจ้างค่ะพี่เขาไม่ได้ทำไปเสนอขายก่อนแต่มีคนมาจ้างให้พี่เขาทำเพราะว่าได้ชิมของอร่อยนะคะคือส่วนหนึ่งของกิจกรรมยามว่างที่พี่ผุสดีมีอยู่ในปัจจุบันนี้ทีนี้ในส่วนของสามีเองละมันมีการได้ร่วมกันทำกิจกรรมยามว่างด้วยกันไปเที่ยวไหนมาไหนด้วยกันบ่อยแค่ไหนแล้วก็พี่ผุสดีให้ความสำคัญกับมันมากน้อยแค่ไหนคะ
อ่า ยามว่าง พี่ไม่ค่อยคิดให้ความสำคัญเรื่องการเที่ยวด้วยกันกิจกรรมมันเป็นไปโดยอัตโนมัตินะ อย่างเช่นว่าไปตกปลาไปปลูกต้นไม้บนเขาเราก็ไปด้วยกันตลอด
อืม อืม อืมอืม
วันไหนว่างไม่ได้จะต้องหาเรื่องไป
ใครคนชวน
เขาไปตกปลานี่พี่ชวนถ้าไปเที่ยวนี่เขาชวน
อืม ไม่น่าเชื่อเนาะหน้าตาสวยๆอย่างพี่ผุสดีจะชอบตกปลาแต่การตกปลาที่นี่มันเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนเลยยอดฮิตของคนที่นี่เนาะ
บางครั้ง มันเป็นกีฬาของคนอเมริกันนะเขาจะมี
ใช่
tag ที่ติดตัวปลามาถ้าเกิดเราได้
เออ
tag ตัวนั้นน่ะเขาก็จะให้รางวัลเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยมันเป็น้กีฬา
โอ อัน นั้นคือการแข่งขันกันเออ
ใช่ใช่แล้วก็ปลานี่เขาผลิตนะคะเพื่อให้คนกิน
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าปลาธรรมชาติ
อืม อ๋อที่ไปเป็นสถานที่เลี้ยงแล้วสถานที่เลี้ยงมันธรรมชาติไหมอะพี่
อ่า ไม่ใช่สถานที่เลี้ยงหมายถึงว่า
อืม อืม
มันเป็นหนอง ของ
เล็ก
ธรรมชาติธรรมชาติของเมืองของรัฐอะไรเงี้ย
อืม อืมแต่เขาเลี้ยงดูปลาให้แข่งขันกัน
แล้วก็ให้ กรมประมงอ่ะกรมประมงเขาก็จะเลี้ยงปลาเอามาปล่อย
อืม อ๋อ ค่ะ
ให้เราตกเขาเรียกปลาเทรา
อืมปลาเท้าด้วยปลาเท้าอร่อยค่ะปลาเท้าอร่อยแถวบ้านอ้อยไม่มี
อร่อย น้องเขาเรียกน้องปลาแซลมอนเนอะตัวใหญ่นี่แบบเนื้อเหมือนแซลมอนเลยสีส้มแบบนั้น
อืม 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 คนที่จะไปตกปลาได้ต้องมีใบ license ใช่ไหมคะ
ซื้อซื้อ license ต้องซื้อ
อืม
ปีละครั้งปีละประมาณ29
อ๋อ
ดอลพี่ซื้อนะ 29
อืม แล้วของลุงมีตลอดชีพป่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับอายุคน
อ่าๆมันจะมีแบบตลอดชีพด้วยเลยไหมมีไหม
ไม่รู้พี่ไม่รู้อันเนี้ยนะแต่พี่ซื้อปีละครั้ง
ไม่มีเหรอไม่รู้ใช่ไหมโอเค ของลุงอ้อยอะมีตลอดชีพอืมหรืออาจจะอยู่ที่รัฐต่างกันที่รัฐก็ได้ว่ารัฐก็จะออก license ในลักษณะไหน
อันนั้น อ่าไม่รู้เหมือนกัน แล้วตกปลาแซลมอนนี่สนุกที่สุด
อืมแล้วกินเปล่าตกมาแล้วกินไหม
แต่ กินหนูอร่อย
อืมอ้อยอยากกินแต่ที่นี่ไม่มีมีแต่ขายแพงด้วย
อร่อย ปลาที่ขายอ่ะเป็นปลาเลี้ยงจะไม่อร่อยเท่ากับปลาที่เราไปตกปลาที่เราไปตกเป็นปลาธรรมชาติ
อ๋อ อืม อยู่ใกล้บ้านพี่ผุษดีจะไปขอ <laughs> จะไปขอชิม <laughs> เราอยู่ไกลกันเหลือเกิน
ตกแม่น้ำโคลัมเบียแม่น้ำใหญ่
น่าสนุกนะ
แล้ว สนุกแล้วก็มี
อืม
Snake River อีกที่หนึ่ง
คือ
ปลาแซลมอน
อ๋อแม่น้ำเลย
เดี๋ยวเล่าวงจร
อืม
ให้เล่าวงจรชีวิตปลาแซลมอนไหมบางคนอาจจะไม่รู้ปลาแซลมอนเนี่ยนะมันจะขึ้นมาวางไข่ช่วงฤดูก่อน
อืม อืมอืมอืม อืมก่อนหนาวมากเนี่ยอืม
ก่อนฤดู ก่อนหนาวเนี่ยมันจะขึ้นมาวางไข่มันจะมาจากทะเล
อืม อืมมันจะขึ้นที่สูงไปเรื่อยๆตามกระแสน้ำทวนกระแสน้ำกลับขึ้นไปโอเค
ขึ้นมาวางไข่เนี่ย อ่าขึ้นไปขึ้น ขึ้นมาวางไข่ในแม่น้ำอ่ะพอวางไข่เสร็จแล้วมันก็ ทั้งตัวผู้และตัวเมียมันก็จะตาย
อืม
ตายวันนี้เป็นตัวอ่อนมันก็
จะไหลตามกระแสน้ำไป
โต
อืม
โตขึ้นโตขึ้นมันก็ลงทะเลไปตรงทะเลแบบ
อืม อืม
พอได้โตที่จะมีไข่แล้วมันก็ขึ้นมาเอกมาวางไข่
มีไข่ได้ ก็กลับขึ้นมามันก็จะเวียนไปอย่างนี้เรื่อยๆอืม
มันก็อยู่เงี้ยคือถ้าเราไม่เอามากินมันก็ตาย
อ๋อตอนที่เขาขึ้นมา
แต่กรมประมงเขาจะเอาตัวที่แข็งแรงนะกระโดดขึ้นไปในคล้ายๆเขื่อนน่ะที่เพาะพันธุ์ปลา
อืม อ๋อ ให้ไปอยู่ในเขื่อน
เพาะพันธุ์ อยู่ในเขื่อนปลาแซลมอนนะนะลูกมันน่ะ
เออเอออืม
เพาะโตพอมันโตเสร็จแล้วเขาก็ปล่อยลงทะเลไปอีกประมงที่เนี่ย
ดีจังเลยนะ
เขาจะจัดธรรมชาติให้คนกินน่ะดีมาก
ที่อยู่ในทะเลสาบ
ทะเลเลยทะเลน้ำเค็มเลยทะเลจริงๆอ่ะ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นพอปลาแซลมอนที่มันลงไปในทะเลแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่จับมันกินส่วนมากเขาก็จะมาจับมันในช่วงที่มันขึ้นมาออกไข่แล้วเนี่ยพอออกไข่เสร็จแล้วเนี่ยพวกมันถ้าเราไม่จับก็คือมันตายเขาก็จะอนุญาตให้จับตรงนี้ค่ะ
แล้ว ตาย คนละตัววันละตัววันละตัวคนละตัว
ก็เป็นชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่มาใช้ชีวิตอยู่กับสายฝอที่นี่ฟังเรื่องราวแล้วอะมันสนุกและมีความสุขใช่ไหมอยากจะบอก ผู้หญิงไทย ที่คุณอายุมากแล้ว แล้วคุณไม่มีใคร หรือคนที่คุณเคยอยู่ด้วยเขาจากคุณไปแล้วเนี่ยไม่สายเกินไป คุณลองดูนะคะ ลองเข้าไปตาม dating site คุณอาจจะเจอ คุณอาจจะโชคดี จะได้มาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสงบสุขอยู่ที่อเมริกาด้วยกัน ต้องขอขอบคุณพี่ผุสดีเป็นอย่างมาก ที่ให้เกียรติมาเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ฟัง แล้วหวังว่าวันข้างหน้าเราจะได้คุยกันอีก
ยินดีค่ะ
หรือเราอาจจะได้มีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาคุยกัน ต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้าน เดี๋ยวป้าโอ๊ตมา เราแอบหนีไป ขอบคุณมากค่ะป้าโอ๊ต และก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วย ขอบคุณพี่ผุสดีด้วยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ